ครับ สวัสดีครับผม อยู่กับร้านวัสดุพาเพลินอีกครั้งแล้วนะครับผม อ่า วันนี้ก็จะพาไปเอาทรายครับ จะพาไปเล่นทรายอยู่แม่น้ำโขง <laughs> อ่ะ วันนี้เราก็จะไปพร้อมกันกับน้องขาว เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบแรงม้านะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ไปผู้เดียวครับวันนี้ ไป อ่ะ อันนี้ก็ออกมาแล้วครับผม ออกมาแล้ว ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ น้ำค้างทาง วันนี้ฟ้าครึ้มครับ บ่รู้ว่าฝนจะตกบ่มื้อนี้ ไปฮอดบ่ บ่รู้ว่าจะตกบ่ โอเคครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายกันเนาะ อันนี้ผมก็จะลัดไปเส้นลัดครับ อันนี้จะเป็นสี่แยกหนองสองห้อง ผมจะมีเส้นลัดไปเอา ไปเอาทรายครับ บ่กล้าตรงไปครับผม ถ้าตรงไปก็เดี๋ยวลูกพี่ ลูกพี่ใหญ่เห็นครับ <laughs> ผมต้องมีเส้นลัด ก็จะเป็นเส้นรองลงมาครับ อันนี้เส้นนี้จะเลี้ยวไปท่าบ่อ เราก็ระวังแหน่จักหน่อยเนาะครับ เราก็เป็นรถลากจูง ค่อยๆไปครับ แถวนี้รถหลาย ไประยะทางก็ประมาณสามสิบกว่ากิโลครับผม ไปเรา โอเค พี่น้อง เรามาฮอดท่าทรายแล้วครับผม โอ้ เบิ่งดู พู้นน่ะ กองทรายแหน่ครับ อันนี้ อันนี้จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วครับผม ผมต้องฟ้าวมาเอาไว้ อันนี้จะเป็นหางเซมิครับ ทีมงานมาจอดเอาทราย ไป เอา เดี๋ยวไปเบิ่ง เอาครับผม เอาละ เรามาฮอดตอนตักทรายแล้วครับ อันนี้ก็จะเอาใส่แม่ก่อนนะครับผม แม่นี่ผมจะใส่อยู่ประมาณหกตักครึ่งครับ มันจะได้น้ำหนัก สิบห้าตันห้าร้อย เกือบสิบหกครับผม รวมน้ำมันนำ <laughs> หกตักครึ่งครับ ผู้ใดใส่หลายกว่านี้ก็มาเลย อันนี้ใส่แม่เสร็จแล้วนะครับผม อ่า ลำดับต่อไปเราก็จะใส่ลูก ลูกนี่ผมจะใส่อยู่สิบเอ็ดตักครึ่งครับ มันจะได้อยู่ยี่สิบสองตันพอดีเลย น้ำหนัก เบิ่งแมคโครจอดนอนอยู่ อันนี้จะเป็นเขาเจ้าตักออกหมดแล้วนะครับ ตักออกหมดแล้ว ไปเฮา สิบเอ็ดตักครึ่งครับหัวหน้า เราจัดให้ ทรายงามๆเลยครับ ฝนบ่ทันตกครับตอนนี้ โอ้ย้านฝนตกเด้ฟ้าครึ้มแล้ว โอเคครับผม ไป อ๋อโอเคพี่น้อง ผมก็ขึ้นตาชั่งเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มาจอดคลุมผ้าอยู่ข้างหน้าครับ ผมก็จะ คลุมผ้าสแลนครับ ประมาณนี้ล่ะ ผม บ่ทันได้ซื้อผ้าใบครับ ผมก็จะคลุมประมาณนี้แหล้วเนาะ เอาตามที่ว่าตาชั่งเพิ่นให้คลุมบ่ให้มีฝุ่นปลิวนะครับผม ไป โอเคพี่น้อง ผมก็ออกมาแล้วครับผมกำลังจะเดินทางกลับอุดรธานี ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงครึ่งครับ เราไปเจอกันอยู่อุดรนะครับผม ไป
อ่าครับผม มาฮอดร้านแล้วครับผม มาจาก มาจากหนองคาย โอ้ฝนตกแห้งครับ ฝนตกมาหมด หมดทางเลย โอเค ว้า เปียกครับฝนตกเปียก เปียกหมดเลย ใต้ถึงรถนี่บ่ต้องห่วงครับ มา ไปที่ครับ อีกอีก ว้า โอเค เต็มลำเลยครับผม ใส่ สวยๆครับผม เต็มลำเลย เดี๋ยวเราจะมาเทกันครับผม โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราไป ไปเปิดหางก่อนครับ โอ้ยังบ่ทันได้ปลดทุกกัน เอา เดี๋ยวเขาไข่หางก่อนครับ
ตรงนั้นก่อนที่อยู่บ้านแบบคนทัด ไทยสิเปียก สิเปียกซะน่ะ เพราะว่าไทยไทยแห่งอยู่
เอา
เอา
นี่เลยเทเลย
นี่ได้บ่
นะ นี่แหละครับผม เดี๋ยวถอดสลักก่อนครับ ปลดทางกันระเบิด เดี๋ยวให้โซเฟอร์ เดี๋ยวให้โซเฟอร์ดำครับผม เอาเอามาเบิ่งกันครับปลา ไส้พวงหนึ่งจะได้ประมาณส่ำไหน อันนี้เอาลงร้านครับผม อยุร้านกันหมดแล้ว โอ้หนักครับ หนัก โอ้ เป็นไงครับ งามครับผมงาม เดี๋ยว ให้คอยให้คอย โอ้ หมดบ่ครับ บ่หมดครับมันเปียก บ่หมด มันเปียก งามครับผม ละเอียดอยู่ครับ ไส้กลางครับผม
งามบ่ได้ตัวนี้
ไส้กลางครับ
งามอยู่ได้
<laughs>
สองร้อยกับสามร้อยลูก
ลูกน้องตบท้ายบ่ดังครับโอ้ยขี้ไล่
เขาก็จะได้เป็นมืออาชีพเนาะ
อันนี้ลูกหนึ่งครับ อันนี้ลูกหนึ่ง เออ ดังดัง ดังแล้ว อ๋อ ครับ โอเคหมดแล้วครับอันนี้อันนี้ลูกครับ อันนี้อันนี้ลูก ก็จะได้ประมาณนี้ หลายครับหลายเติบอยู่ มือใหม่อยู่ครับผม ยังบ่ยังบ่ชำนาญปานใด มือใหม่อยู่ เดี๋ยวก็คล่องครับไปชั่วโมงบินยังบ่ทันได้หลายเดี๋ยวก็คล่อง ต้องชั่วโมงบิน หลายๆก่อน เวลาถอยนี่ต้องได้ยิง ต้องได้ยิงล็อกหางครับผม แต่ว่าก็ไปสอบใบขับขี่กับผ่านอยู่ครับ เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันไปเนาะ บ่ว่ากันสำหรับคนที่ชำนาญแล้วก็โอเค แต่ว่าสำหรับมือใหม่ก็ ถือว่า ยังบ่ทันได้แข็งปานใดยังบ่ทันได้ประสบการณ์หลายปานใด อ่า อันนี้ เดี๋ยวนี้ราคาทรายก็ตันละร้อย สามสิบบาทครับ ต่อตันช่วงหน้าฝนเนาะ ถ้าเกิดหน้า หน้าแล้งหรือว่าหน้าธรรมดาที่ว่าบ่มีฝนบ่มีหยังก็จะถูกลงครับผม อันนี้จะบอก บอกราคาเลยครับผม ตันละร้อยสามสิบบาท กับน้ำหนักรวมก็ ยี่สิบหกตันครับ ก็เอาไปคูณเบิ่งเอาครับแล้วก็บวกค่าน้ำมัน นี่แหละครับจะเป็นค่าขนส่งสำหรับทราย แต่ละรอบ ผมก็เอามากับผมเอามาขายเป็นคิวครับ เป็นตัน ก็ขายครับแต่ว่าต้องตักแล้วเอาไปชั่งตาชั่งเพราะว่าผมอยู่ร้านบ่มีตาชั่ง สำหรับทรายกลางก็ อยู่ร้านขายคิวละห้าร้อยครับ คิวละห้าร้อยบาท ผู้ใดสนใจก็ ในเขตอุดรนะครับผมสามารถทักเข้ามาได้ ทักข้อความเข้ามาได้ ตอนนี้หกโมงครับ ไปเอาช่วง บ่ายสอง รถว่างจากแล่นดินให้ลูกค้ามื้อเช้า เทลูกเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเทแม่ครับบัดนี้เดี๋ยวปลด ปลดลูกก่อน ทำทำการปลดลูกอยู่ สามเล่าครับผม อันนี้จะเป็นหางของโชคชัยครับ อู่โชคชัยครับ ซี ซี อาร์ ครับผม ตัวแม่ก็เป็นโชคชัยคือกันครับ จะบ่แม่น สาม เอ็ม นะครับบ่แม่นสามมิตรโอ้โทษโทษหลายๆบ่ผิดบ่แม่นสามมิตรครับผม อ่า อู่โชคชัยเนาะ โอเคโชคชัยจัดให้นะครับผม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเฮียหมูได้เลยครับผม เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ใต้ลิงก์ให้ครับผม อันนี้ก็ถอดหาง โอเค ลำโพงผมก็จะเป็นลำโพงใหญ่ครับผม ลำโพงรถสิบล้อ กันระเบิดหักแล้วครับ หักแล้ว เหลือแม่ครับ เราจะถอยเทพแม่ครับผม โอเค อ่ะ แม่นี่น้ำหนักร่วมกับสิบ หกตันครับผม ร่วมรถ รถกับหาตันหาครับ อ๋อ เดินหน้าหน่อย ตำแม่นะครับผม เบาเบา เบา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  เบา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  เบาเบา อ่า โอเค อ่ะ ตบท้ายดังครับ โอเคโอ้แม่ได้หลายอยู่เด้ครับ สิบตัน สิบตัน น้ำหนัก ตัวแม่เฉพาะของครับ ร่วมรถก็จะ ประมาณ สิบหกตันครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เฮากะจะพามาเบิ่งการไปเอาทรายเนาะครับเอาทรายจากท่าทรายเอามาลงร้าน เดี๋ยว คลิปหน้า เฮามีหยังเฮาก็จะเอามาแชร์ให้กันเบิ่งอีกครั้ง มื้อนี้ฝนตกเนาะครับจากหลังจากที่เอารถสาวตันขึ้นแล้ว ผมกะไปเอาทรายครับเอามา ลงไว้ร้านเอามาสต็อกไว้ร้าน เดี๋ยวมื้ออื่นก็ไปเอาอีกครับ เพราะว่า กว่าจะถึงเดือนสิบเอ็ดกะ โอ้ น่าจะบ่พอหรอกครับนี่ อันนี้พวกนี้ มื้ออื่นก็เอาไปลูกค้าครับรถหนึ่ง น่าจะบ่พอ อาจจะแถวมาใหม่อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคนที่เขามากดติดตามใหม่แล้วก็ มากด เบิ่งคลิปผม จะจะเป็นช่องมือใหม่ครับร้านวัสดุพาเพลินก็เป็นช่อง มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อครับผม สำหรับมือใหม่ คนใดอ่าต้องการสอบถามเรื่องหยังก็สามารถทักเข้ามา ถามได้ครับคอมเมนต์ได้เด้อ ผมก็จะเข้ามาตอบสิ่งที่ อ่า อ่า เพื่อนฝูงได้เข้ามาเม้นไว้ มีหยังก็สิมาแชร์ประสบการณ์ให้กันเบิ่งครับ ประสบการณ์น้อยๆจากร้านวัสดุน้อยๆเนาะครับบ่มีหยังหลาย เฮาเฮาก็มาแชร์ความรู้ อันใดเฮามีความรู้เฮาก็เอามาบอกกัน เอามาแชร์ให้กันเบิ่ง อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับคนเข้ามาเบิ่งเอ้า เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับผม